เจ้าภาพนะครับ ถ้าจะได้มาอยู่กันเนี่ยเนาะเพราะว่าแขกส่วนใหญ่จะอยู่ทางนอกสวดจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสวดมาติกาเรียบร้อยนะครับเหลือสวดถอดครับมาได้จดเรียงชื่อนะครับเอาแจกเป็นเบอร์เป็นบัตรนะครับเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดไปนะครับ ท่านใดนะครับ ได้หมายเลข1นะครับ ท่านมารับผ้าจากทางเจ้าภาพเสร็จแล้วประคองผ้าด้วยความเคารพเสร็จ หลังจากนั้นก็นำไปทอดทับไว้บน ตรงป้ายปุสโยงตรงหน้าพระสงฆ์เดี๋ยวคณะกรรมการจะบอกให้ว่าท่านทอดไว้ตรง หมายเลข1ครับท่านใดได้หมายเลข1เชิญเลยครับ รับผ้าเสร็จแล้วไปทอดทับไว้บนพระพุทธโยงตรงหน้าพระสงฆ์นะครับ ครับต่อไปท่านที่ได้หมายเลข2นะครับ ขอเรียนเชิญเลยครับหมายเลข2ครับ ครับท่านที่ได้หมายเลข2นะครับเชิญเลยครับ ครับมันก็ดูกะ มันสีจะวุ่นวายน้อยหนึ่งแต่ก็เพื่อความรวดเร็วนะครับเขาก็ไม่ได้ไปทำพิธีที่ในป่าช้าแถมนะครับทำพิธีที่นี่เสร็จหมดนะครับ ทั้งทอดผ้าบังสุกุลผ้าไตรบังสุกุลแล้วก็ผ้าไตรชุดพิเศษนะครับ ครับท่านใดได้ หมายเลข3นะครับขอเรียนเชิญเลยครับหมายเลข3นะครับ หมายเลข3นะครับขอเรียนเชิญเลยครับหมายเลข3นะครับ ถ้าจะ ขออนุญาตถ้าจะเอาอย่างอั้นท่านต้องจดชื่อมาแล้วก็จะเชิญเพื่อนไปอย่างนั้นคนเฒ่าแล้วเพราะมันมีชื่อมาเพื่อแล้วเขาก็มาได้เชิญเพื่อนหมายความว่าก็เอาไปมอบเพื่อกับผู้สูงอายุเลยนะครับแล้วแต่ท่านนะครับ ครับต่อไปท่านได้หมายเลข4นะครับขอเรียนเชิญเลยครับหมายเลข4หมายเลข4มาได้ ใจเย็นๆอันถึงอยู่ห้องมันจะเป็นอย่างจะตกพอตกมันก็ตึกกับเต็นท์นั่นน่ะฝนนะมันจะรอดถ้าผู้อุ่นแน่นอน ครับท่านใดได้หมายเลข4นะครับขอเรียนเชิญเลยครับหมายเลข4มาครับว่าจากทางเจ้าภาพนะครับเสร็จแล้วท่านก็นำไป ถอดทับไว้บนพระพุทธโยงตรงหน้าพระสงฆ์นะครับเดี๋ยวคณะกรรมการจะบอกคือเนาะว่าท่าน ถอดไว้ตรงหน้าพระสงฆ์รูปไหนนะครับต่อไปท่านใดได้หมายเลข5นะครับขอเรียนเชิญเลยครับ หมายเลข5นะครับขอเรียนเชิญเลยเนาะหมายเลข5ครับมันก็สะดวกไปคนละอย่างนะครับแต่เราไปทำที่ใน ป่าช้านั้นมันก็สะดวกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ได้พักเลยนะครับพระสงฆ์ทำพิธีเสร็จเขาก็กินข้าวกินน้ำก็ได้ลากศพไปแล้วไปทำพิธีผู้แหนมนะครับเอาพระสงฆ์ไปแถมนะครับตอนนี้มาทำพิธีนี้เสร็จพระสงฆ์ท่านก็จะได้จักได้จูงไปเต้าอันที่เขานิมนต์ท่านไว้นะครับ ครับต่อไปท่านใดได้หมายเลข6ครับ ครับท่านที่ ได้หมายเลข6ครับขอเรียนเชิญเลยครับ เลข6กับเลข9พอกับเรื่องเลข9ก็จะขีดไว้นะครับมัน จะปิ้นกัน มันเหมือนกันนะครับ6กับ9ตัวเมืองกันยังเหมือนกันเลย ครับเลข6กับเลข9เนาะ ครับสำหรับผ้าซับเหงื่อนั้นนะครับก็จะให้ทางลูกหลานนะครับได้มอบเพื่อกับผู้สูงอายุเลยนะครับเพราะว่าเขา ก็มาได้มีรายชื่อแล้วก็มาอยากจะให้เปิ้น
รองเท้าบ่ต้องถอดเนอะ รองเท้าบ่ต้องถอดละอนุโลมเนาะ
นะ ครับต่อไปท่านได้หมายเลข7นะครับชุดที่7นะครับ ขอเรียนเชิญเลยครับชุดที่7นะครับ ชุดที่7ครับหับผ้าจากทางเจ้านะครับ ประคองผ้าด้วยความเคารพเสร็จแล้วท่านก็นำไปทอดทับไว้บนพระภูสยงตรงหน้าพระสงฆ์ทั้ง8รูปนะครับรูปใดเดี๋ยวคณะกรรมการสารวัตรจะบอกคือว่าท่านทอดเอาไว้ตรงพระสงฆ์รูปไหนนะครับ เสร็จแล้ว ท่านก็กลับไปนั่งที่เดิมนะครับเพราะว่าทาง เจ้าภาพนะครับ จะได้ นำของชำร่วยทั้งเข้ามาแจกต่อไปท่านใดได้หมายเลข8นะครับขอเรียนเชิญเลยครับ ชุดที่8นะครับ ชุดที่8นะครับขอเรียนเชิญเลยครับ หมายเลข8ชุดที่8นะครับ ชุดที่8นะครับหมายเลข8นะครับขอเรียนเชิญเลยครับ นะ ชุดที่8ครับ หมายเลขที่ท่านได้เอาใส่กระเป๋าเสื้อไว้ วันนี้วันที่2ครับต่อไปท่านใดได้หมายเลข9นะครับชุดที่9นะครับขอเรียนเชิญเลยครับ ชุดที่9ครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ ท่านที่ได้หมายเลข9ครับเอาทีเดียวเลยไม่ต้องมาเดินหลายรอบนะครับ ข้าวดอกจัน แล้วก็ของชำร่วยถ้ามีนะครับท่านก็เตรียมไว้แล้วก็มาให้กับท่านผู้มีเกียรติ ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ
ยันจะโผทักขินาทินังสัพพะมิสุปฏิปัจจติสารตัง ทิตายาสาดานะโสอุปกปปติโสยติธัมโมก็ยังมีปัจโตปิตานังมัจจาจกตา อุราลาวรันตวิสุนมโนปนินังโตมิ